ไขข้อสงสัย น้ำหวานรักษ์ณภัคชี้แจงปมโพสต์ไว้อาลัย ก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนคลับแห่เป็นห่วงกันอย่างล้นหลาม เมื่อนางแบบสาวสวย น้ำหวาน รักษ์ณภัคหรือน้ำหวานเดอะเฟสได้ออกมาโพสต์อาลัย และต่อมาได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า หนูเป็นกำลังใจให้ทุกๆเรื่องสำหรับคนที่ยังอยู่นะคะ หนูเข้าใจความรู้สึกนี้ดี แต่สุดท้ายแล้วเราต้องอยู่และเข้มแข็งให้เขาเห็นนะคะท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับสาวน้ำหวาน และสุดสาวน้ำหวานได้ออกมาชี้แจงแล้วว่า จากที่ได้โพสต์เศร้าไปเมื่อวันก่อน จริงๆ ไม่ได้เป็นเรื่องของตนหรือครอบครัว แต่เป็นเรื่องรุ่นพี่ที่สนิทกันมากๆ ซึ่งเขาเสียชีวิตที่ต่างประเทศ เผยที่โพสต์ไปแบบนั้น เพราะเราเป็นคนเซนซิทีฟเรื่องแบบนี้มาก ถ้าทุกคนจำได้เมื่อปี 2 ปีก่อนเราสูญเสียคนในครอบครัว สูญเสียคุณแม่ สูญเสียคุณย่า สูญเสียเพื่อนที่รัก และพี่ที่รักรวมยอดในปีเดียว เลยรู้สึกว่าเราเข้าใจในสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ แล้วอยากเป็นกำลังใจให้เขาให้กับคนที่อยู่ต่อ เพราะตนได้ผ่านจุดนั้นมาแล้ว อยากจะให้เขาเข้มแข็ง เพราะมันยากจริงๆสำหรับคนที่เจอเรื่องแบบนี้